ใส่เล้าหมูดีกว่า
เอาเรื่องว่ะศาลพระภูมิว่ะ นี่เราต้องเสียค่าไฟไหมเนี่ย ตืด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 
เราจะทำโรงงานอ่ะเราสมมติว่าเราจะทำโรงงานอ่ะ
บุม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 พับไก่วะพับไก่
คืนนี้มันไม่นอนแล้วมันเต้นทั้งคืนนะดูทรงแล้ว
อะไรวะเนี่ย
เอาหมูด้วยเอาหมูด้วย เฮ้ยพี่มาเร็วพี่ก้อง
อะไร
พี่ก้องมาเร็ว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 มาดูน้องหมู อย่าพี่จูลี่อย่าไปจับมันนะ
ต้องไปดูนมหมูเหรอเนี่ย
นี่ตัวนี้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 อย่าไปจับนะมาร์กอย่าไปจับนะเห็นนะ ปิดไฟปิดไฟปิดไฟ เหมือนสิวหัวช้างเลย
ก็เข้าใจเปรียบเทียบนะ อุ้ยแล้วตัวนี้มีนมไหมอ๋อตัวนี้ตัวผู้เหรอ
ตอนนั้นตัวผู้
นี่ตัวเมียเหรอ
น้องท้องหรือน้องอ้วนอ่ะ
น้องท้องเลยเนี่ยนมเริ่มตุ๋ยแล้วเดี๋ยวก็ท้องเดี๋ยวก็มีลูก เราติดไว้ไหนเนี่ยนีออนเนี่ยติดไว้ตามเสาเหรอ
ติดไว้ข้างนอกอันนึงข้างในอันนึงก็ได้
ข้างหน้านี้ใช่ไหม
อันไหนคือไข่ที่ฟักได้พี่จูนที่อยู่ในถาดใช่ไหม
ใช่ที่อยู่ในถาด2 ฟองอ่ะ
ไป
เราควรนอนนะ
ใช่เราควรนอน
ใช่จะ5 ทุ่มแล้ว
แล้วเอาเนื้อมาออกมากองอะไรขนาดนี้วะเนี่ย
<laughs> โอ้เป็นภูเขาเลย
ใครมันจะเก็บป่ะ
<laughs>
เปิดไฟหมดแล้วพี่เปิดไฟหมดแล้ว มันสว่างหรือวะแค่นี้ <laughs> มันแลดูไม่ค่อยสว่างเท่าไหร่
มาพี่จูนก็เต๋อดีเหมือนกันนะเนี่ย
อย่าแซวผมหน้าม้าหนู
แต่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 
ไม่น่ารักอะคะ
อะไรวะ
พี่ไม่ได้ดู TikTok หรอ เรารอใครเนี่ย
รอพี่ก้อง
ที่ทำไฟอยู่เสร็จแล้ว
5 ทุ่มแล้วเนี่ย
เนื้อไม่กองดีๆวะเนี่ย นอนแล้วนอนแล้ว
โอ้ยนอนไม่หลับอีกแล้ว
ตื่นแล้วตื่นแล้วตื่นแล้ว นอนไม่หลับอะไรพี่จูลี่พี่บูลลี่เสียงกลผมเหรอ
ใครมันเปิดเพลงรถเอาไว้
เดี๋ยววันหลังนี่ผมเอาเครื่องตัดไม้ไปตั้งไว้ข้างที่นอนเลยนะ เวลานอนก็วีด
น้องเดินไม่ค่อยรอดแล้วอ่ะ น้องหิวนะเนี่ยน้องหิว
น้องไหน
น้องหมูอ่ะ
โอเค
เอ้ยอาหารหมูจะหมดเนี่ยว่ะ
มีถุงอยู่นี่ใช่ไหม
พี่ อาหารหมูจะหมดดูสภาพตังตอนนี้
ไม่มีอยู่มีอยู่
ไม่ไม่ใช่ในถาดหมด
อ๋อได้ทานหมดเหรอโอเคผมตัดไม้ให้โยเติมไหมเติมไหมเติมไหม
เดี๋ยวเอาอาหารไปให้หมูก่อนครับ
จุลี่จะได้ทำบ้านต่อได้ เติมตรงไหนเติ
ปิดไฟด้วยเปลือง
มตรง
พี่ก้องอาจจะต้องทำถาดน้ำถาดอาหารไว้ในเล้าหมูด้วยนะเพราะว่ามันปิดประตูแล้วมันหิวอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ตอนดึก
อ๋อโอเค
เหมือนพี่ก้องอ่ะพี่ก้องก็ชอบหิวตอนดึกพี่ก้องไม่เข้าใจหมูเลย
โอเคได้พี่จะเข้าใจหมูนะ
เอ้า
ถ้าพี่เข้าใจหมูได้พี่ก็จะเข้าใจหนูเหมือนกันใช่ไหม
พี่โจทำไข่แตก
พี่โจน
อะไร ไม่ได้ทำ ยังไม่มีไข่สักฟองเลยมาหาอยู่เนี่ย
ปอ เฮ้ยบ้านเรา หมดแล้วว่ะ มั้งเดี๋ยวรอเขาตัดมาแล้วกันเนาะ
<laughs>
เขาไม่ตัดเราก็ไม่ทำ เราตัดไม้แถวบ้านก็ไม่ได้โดนด่าอีก
เดี๋ยวขับรถไปตัดให้
เฮ้ยพี่จูนวันนี้เราไป
โอ้
เฮ้ย
ตัดไม้กันดีกว่า
มันไม่โตจริงเหรอพี่
ไป
อะไรอ่ะ
เอาคันนี้เหรอ
ต้นไม้อ่ะ
มันก็ไม่เกิด
เนี่ยไอ้ต้นเล็กๆเนี่ยหรือว่ามันเล็กอยู่แล้ว
มันเล็กอยู่แล้ว
มันโตไหมเนี่ย
โอ้โหตรงนี้ ทำไมมันเหี้ยนจังวะตรงเนี้ย
ขนาดแบบ
ไป
ก็น่าจะโดนตัดแหละดูจากสภาพแล้ว
<laughs>
ไปตัดไม้ไปตัดไม้คนละคันไปเลยคนละคันมาแม็กมา
ตัดแล้วเรียงสวยๆนะได้เยอะอยู่
ไปไกลๆเลยนะ
ทำไมมันแลดูรกๆเฮ้ยมาร์คเราไปดูไอ้นี่ก่อนปะเราไปดูร้านค้าด้วยปะ
เฮ้ยเราเอากระติกไปด้วย
เริ่มตรงนี้เลย
เอาไปทำอะไรอ๋อ
เผื่อเจอกลางทาง เออเออ
เอาไปสักตอก
พี่เราไม่ได้ขายเนื้อบดนะพี่
เรือบดเอาล้อรถบด ว่าเราขายเนื้อแล้วเราซื้อรถคันใหม่ได้ไหม ขอร้องแหละไม่ไหวละเจอแล้วไอ้มาร์คเจอจริงด้วยหนึ่งตัว ป๊อปป๊อปป๊อปลงแบบจอห์นวิก
เออ
หมดแม็กพี่หมดแม็กพี่หมดแม็ก
เออ
หมานว่ะ ในระหว่างที่แม็กกำลัง เราก็เอาไปด้วย วางดีๆใช่ไหมมันจะได้เยอะๆวางบนหัวรถได้ไหม
แรงงานหญิงสาวอีกแล้ว
เรียงดีๆเรียงดีๆวางหัวรถไม่ได้ป่ะแม็ก
เฮ้ยหิมะตกอีกแล้ว
เฮ้ยฤดูล่ากวาง เราลากได้ทั้งกวางได้ทั้งไอ้นี่เลยเนี่ย
หมีจำศีลฤดูหนาว
กลับไปเอาไอ้นี่อีกไหมกลับไปเอา
ใช่ผมว่ากระติกไม่พอแน่เลย
กลับไปเอากระตุกกระติก ไอ้มาร์ควางไม่เรียงเลย
เขาตีกันบ่อยจังวะพี่จูน
หยิบยากอีกอันนึง เรียงดีๆเรียงดีๆกระติกมันวางซ้อนกันได้ไหม
ไม่ได้พี่
เฮ้ยทำไมมันลำบากจังวะลำบากจังล่ะ แล้วกระติกอีกไหม ถอยถอยถอย
ได้พี่ เอ้ยเดี๋ยวผมไปดูเบอร์เกอร์คิงกัน
บอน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 เทศกาลลดแลกแจกแถมใครขอให้เป็นคูณ3นะโคตรรวยอ่ะ
จริง
คูณ3เราที่รวยขี้แตกขี้แตนเลยอ่ะซื้อหมูได้เป็นล้านตัว
แต่ส่วนใหญ่จะเป็นเนื้อหมู
ส่วนใหญ่มันจะเป็นเนื้อหมูเดี๋ยวผมเอานี่ลง
โอ้พี่จูนเราจะเลี้ยงอัจฉริยะกันเกินไปแล้วนะ
ใช่ไหม
โอ้เราคือด็อกเตอร์ตัดไม้ว่ะ
โอ้เนื้อหมูอีกแล้วลูกชิ้นหมู
เรามาทำเดี๋ยวเราทำบ้านเสร็จก่อนเราจะทำร้านอาหารที่ทำอาหาร
ชิ้นหมูไส้กรอกวัว ขนม
โรงล่าอาหาร ถอยถอยถอย
<laughs> ยังวางได้เหรอพี่จูน
ไม่รู้
มันวางซ้อนกันไม่ได้หรอวะไปไป
เออ
ก็ โอ้ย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 รถสะบัดว่าเอาเนื้อไปขายไปซื้อรถใหม่ได้ไหม
เออ
เอาเป็นรถตู้ รถไอ้นี่อีกคันนึงอ่ะ
ไม่เห็นเนี่ย
มันจะมีกระบะคันหนึ่งขับดีเหมือนกันนะ
ใช
มันขนขอ่งได้ใช่ไหม
คนได้
ผมเห็นบางรถมันไม่มีรูปหมูรูปอะไรเลยอ่ะ
อ๋อรถคันที่มันไม่มีรูปหมูคือมันขนของได้แต่ขนหมูไม่ได้
อ๋อ
แล้วคันนี้ขนหมูได้ไหมเนี่ย
มันก็มีรูปหมูนะมีรูปวัวด้วยแต่ทำไมผมเอาหมูแบกขึ้นมาไม่ได้
มันต้องเล็งดีๆมาร์คเราจะไปไหนนะ
ต้อง
อ่าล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 ่า
โซนเดิมโซนเดิมโซนเดิม
เออ
บนซ้ายบนซ้าย
แต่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 โอเค
ขวาขวา ไปตามถนนดีกว่าเนาะ ไปทางนี้ได้ปะได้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 วนไปดูวนไปดู ทำไมกระติกเรามีแค่4 อันเหรอเนี่ยหรือว่าพี่เอามาไม่หมด
ใช่
มันมีแค่สี่อัน
เจอบ้างไหมเจอบ้างไหมค่อยๆขี่ค่อยๆขี่ค่อยๆตอด
แล้วเราจะทำเป็นโรงงานยังไงอ่ะมันก็ต้องมีที่ตากไม่ใช่เหรอ
ที่ตากอะไร มันก็มีที่ตากอ่ะ
ที่ตากพวกเนื้อ
มีที่ตากอ่ะที่ให้ทำอ่ะมีที่ตากให้อยู่
มีเหรอ
มีครับ
อ๋อ
ตรงนี้นี่เราล่าได้เยอะๆเนี่ย ไม่ใช่มันหมดไปแล้วมั้งเฮ้ยเจอ
นี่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 
กูไม่สนใจรถเลย
<chuckles>
ไอ้มาถ้ารถติดคืออีกไม่มีใครอุ้ย2 ตัวเลย
ถัดไปนะฟอง
ครับ
เฮ้ยผลแม่นปืนว่ะ ไปขับไป จอดฤดูหนาวฤดูแห่งการล่า มันจะทำให้เรารวย เอ๊บ เอ๊บ วางเอ๊บ วางเอ๊บ วาง วางมาได้กี่ตัวแล้ว ไอ้มาร์คมัน
ไม่เจอสักตัวเลย
ทำไมไม่ถือไอ้นี่ไปด้วย ถือกระติบไปด้วย พี่ตัดต้นไม้รอ
เออ
เราต้อง
เออ
มีเป็นประโยชน์ให้กับสาวๆ
เออ
ไปแล้วว่ะไอ้มาร์คออกล่าแล้วว่ะ ขายทีนึงนี่กะซื้อบ้านได้เลยนะเนี่ย รวยจัดไม่ต้องทำแล้วฟาร์มเป็นนักล่าดีกว่า
เจอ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 
เจออีกแล้วเหรอ
สองตัวสองตัวสองตัว
สองตัวเลยเหรอพี่ไปล่าบ้างดีกว่าว่ะ ไหนๆก็ไหนๆละไหนๆก็มาละ จอดรถไปไหนวะขอปักไว้ก่อนนะ
เออไหนไหนพี่บอกจะไปตัดไม้กันเหรอ
ไม้ก็ได้เนี่ยไม้เต็มรถเลย
ใช่เหรอ
ใช่
หนูเห็นอยู่สี่อันเองไม่ใช่เหรอ พี่เอาไม้ซ้อนกันได้นะ เอาแค่ไม้ซ้อนกันน่ะ
ได้ได้ได้ ได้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 พี่เอาไปวางไว้แล้วไงกองนึงอ่ะอันนี้พี่เพิ่งออกมา
ไม่ใช่เมื่อกี้หนูมาไม่มีอะไรเลยพี่
หมีไปดูที่บ้านน่ะไม้กองอยู่บ้านน่ะ
อ๋อหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเก้าอัน
รถพี่มันกลางกดได้ไม่เยอะ
หนูกับพี่จูนขนจะมาเกือบ20เกิน20
<laughs> มาร์คเขาบูลลี่เราอะ
เกินด้วยอะ
มาร์คทำไมกวางตัวนี้มันตัวใหญ่จังอะมันร้อง ด้วยอะ
นะ อันนั้นหมูหรือเปล่า
หมูเหรอไปเดี๋ยวมันหนี ใส่กระสุนเร็วๆดิ เจะหมีเจะหมี ว้ายมีสองตัวว้า ผัวกับเมียช่วยด้วยมาเจอกันที่รถเจอกันที่รถ มาแล้วชิบหาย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 แล้วไอ้มาช่วยกูด้วยไอ้บ้า
ด้วยยังไงรถอยู่ไหนยังไม่รู้เลย
ไอ้บ้า ตกถนนตกถนนมาร์คตกถนนไอ้มาร์คอยู่ตรงไหนวะ มันยังตามมาอยู่ เร็วๆไอ้มาร์คเร็วๆมา
อ่า เออ
ไอ้ป้าไอ้ทิ้งกระติกทำไมทัน คือพี่ตำรวจทิ้งกระติกแล้วก็แบบจะหยิบปืนมาก็กลัวมันตะคุบคือหมีมันตบทีสองทีตายเลยอะ
มันมี skill up แบบ reload ไวไหม ไม่แห่งโคตรช้าเลย
<laughs>
reload 3 ชั่วโมง เฮ้ยจะว่าไปผมหนูก็เริ่มขึ้นแล้วนะจากที่โกนหัวล้านมาเนี่ย
เอ้า ได้เนื้อสองชิ้นเองเลย
บางตัวได้เนื้อสองชิ้นหมาป่าเหรอ
กวาง
จะว่าไปไม่เจอหมาป่าเลยอะขออีกสองตัวแบบนั้นนะหมีอะได้เนื้อเยอะมาก 3-4 ชิ้นน่ะ4 ชิ้นน่ะ มาแบบเมื่อกี้อีกได้ไหมมันต้องอยู่ป่าลึกๆอะหมีอะ หมีจ๋า เมื่อกี้นี่มันอยู่ใน ที่ที่ต้นไม้มันเยอะๆอะเหมือนป่ารกๆอะ หมีมันจะชอบอยู่วันหนึ่งหมีเดินเข้าป่าเจอในพรานคนหนึ่ง หมดแล้วเจออีกแล้วอุ้ยมาร์ค บ้าไปแล้วเจอหมี3 ตัว
ใช่หรอ
ใช่ วันเดียว บานแล้วรีบ reload ดิรีบ reload รีบ reload ดิไอ้บ้าไอ้ reload ช้าชิบหายเลย เกือบแล้ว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  โอเค รวยแล้วล่ะเราอะขอร้านเบอร์เกอร์รับซื้อเนื้อหน่อยนะครับเนื้อเยอะจัดเลยครับ ทำที่ใส่เนื้อไหมพี่จุลี่
บ้านยังไม่เสร็จเลย
เอาล่ะ
เออ
กองไว้ตรงนั้นแหละ <laughs> ไปซื้อกระติกน้ำมาเนื้อเราเยอะมากขายทีนี้เป็นหมื่นเลยเนี่ยถ้าเกิดแบบร้านเบอร์เกอร์มารับซื้ออะแต่ถ้าเรารีบเราไปขายอีป้าก่อนก็ได้รู้สึกว่าร้านเบอร์เกอร์ถ้ามันไม่รับซื้อแล้วเราไปขายมันอ่ะมันได้น้อยกว่าร้านป้านั่นใช่ไหม
โอ้ เรา
น่าจะใช่
ใช่
เหมือนมันได้น้อยๆอ่ะเหมือนได้ราคาน้อยมาก
โดนกดราคาโดนกดราคา
ใช่โดนกดราคาต้องรอมันรับซื้อก่อนแต่ถ้าขายฉุกเฉินแนะนำให้ไปขายร้านป้านะฮะแบบว่าเฮ้ยจะใช้แล้วตังค์อ่ะไม่เหลือแล้วอะไรเงี้ยขายร้านป้าก่อนอันนี้เราไม่รีบครับเดี๋ยวรอร้านเบอร์เกอร์มันรับในราคาที่ราคาพิเศษนะใส่ไข่
ราคาคูณ
ด้วยเฮ้ยทำไมมันวางไม่ได้ล่ะเนี่ยเป็นเพราะพี่ใส่ไม้เหรออันนี้เหลือ3อันนี้เหลือ6โอเคไปล่าต่อล่าต่อ วันนี้รู้สึกว่าเราล่าสัตว์ได้เยอะมากเลยนะเมื่อวานนี้อย่างเปื่อยเลยวันนี้เราหากันแทบตายกว่าจะเจอตัวหนึ่งอะวนรอบ map กลับไปมาไอ้มาร์คจนท้อกลับไปบ้าน
เฮ้ยวันนี้เราดวงดีไง
ใช่ มาร์คจนท้ออ่ะกลับไปบ้านไปเลี้ยงหมูต่อฤดูแห่งการล่าบังเกิดขึ้นแต่ก็เริ่มหมดแล้วนะแต่ต้องรอหิมะตกอ่ะ
หิมะมันหยุดแล้วอะ
พอหิมะหยุดนี่หายหมดเลยอ่ะเดี๋ยวขอเดินดูอีกสักแป๊บหนึ่งแล้วกันนะนี่ก็บ่าย 2แล้ว
พี่จูนหายไปไหนวะเนี่ย
อุ้ยกูตกใจ
ตัดไม้ไง
ตกใจเหมือนกันเห็นตกใจอะไรม่วงๆวิ่งผ่าน
พี่ตกใจเนี่ยไอ้กระติบมันเป็นสีเนี่ยแล้วไอ้บางมันก็สีเขียวกลมกลืนไปกับหญ้า แล้วกระติกมันก็สีส้มๆเหมือนกวางอ่ะ เกือบชักปืนมายิง
ขนาดหนูสีชมพูแปรนพี่ยังยิงหนูลงเลย
แสดงว่าแถวนี้ไม่มีแล้วมาร์คมาร์คเพิ่งผ่านมาใช่ไหม
ใช่
มีแล้วล่ะอ่ะขนไม้กลับไม้กลับขนไม้กลับ
up level ที่ตัดไม้เลเวล6ได้ไหมอยากให้มันเร็วๆแบบวืดวืดวืดอะไรอย่างเงี้ย
นั่นเดะ
พี่ว่านี่ก็เร็วแล้วนะลองตัดภาพไปที่พวกกินฮิวพวก The Forest ดิ กว่าจะขาดแต่ละต้น
มีที่ตัดไม้ด้วยเหรอ
กินฮิวก็ตัดไม้ไงตัดใช้ขวานตัดไง
ไม่ใช่หมายถึงว่าไอ้เลื่อยไม้แผ่นเนี่ย
อ๋อไอ้เลื่อยไม้แผ่นมันมีเครื่องเลื่อยไม้ อีกอันนึงอ่ะแต่แพง
ไก่เหรอ
ชูรี่
ใช่2,000 กว่าบาทน่ะไม่รู้ว่ามันเลื่อยเร็วหรือว่ามันเลื่อยได้ทีละ2อันไม่รู้อ่ะต้องลอง
โอ้
อ๋องั้นเอาไว้ก่อนแล้วกัน
อันนี้ก็เลยได้ทีละสองอันนะมันได้ไม้สองแผ่น
หรือว่าใส่ซุงได้สองอันป่ะ
เอว
เออว่ะ
โอเครวยแล้วกลับบ้านเฮ้ยเอาตัดไม้ไปก่อนตัดไม้ไปก่อนเดี๋ยวเขาจะหาว่าเรา เฮ้ยอะไรวะเมื่อกี้แวบๆตาฝาดเหรอวะเฮ้ยไม่ฝาด เจออีกแล้วหนึ่งตัวไม่ได้กลับละกูวันเนี้ยเจ้ากวาง
คืออะไรอ่ะ
ไม่กลับไม่กลับ ได้แล้วได้แล้วโอ้อุตส่าห์วางแล้วนั่นน่ะอุตส่าห์จะลามือกลับบ้านละหมานจริงวันเนี้ยหมานโคตรโคตรหมานนี่ภาษาอีสาน
ตกอยู่ในฤดู ตอนที่เล่นกับพี่ก้องสองคนอ่ะมีแค่หน้าปกติกับหน้าร้อนอ่ะ
หน้าฝนน่ะเยอะ
เฮ้ยหน้าฝน หน้าฝนกับหน้าร้อนฝนตกตลอดทั้งปี
ตกอยู่ในฤดูอกหักแบ็คเจอบ้างไหม
หมดแหละ
หมดป่าแล้วนานทีมันจะเกิดมาให้เราเห็นพี่ว่าหน้าหมอกนี่น่าจะเป็นหน้าของหมีว่าหน้าหมอกเนี่ยหน้าหนาวน่าจะเป็นหน้าของกวาง
ไม้หมดแล้วพี่จูลี่
ลังเลียง
กำลังไปกำลังไป ถ้าจะขนาดนั้นนะ
โอ้ยไม้กองเต็มไปหมดเลยกูปั๊บมันน้ำมันน
มา
น่าจะทำท่าเต้นได้เนอะเกมเนี้ยวอนคนพัฒนานะคะอยากได้ท่าเต้น
ครับ
เฮ้ยเฮ้ยอะไรเขียวเขียว
<laughs> ไอ้มา
โอ้ยมา
อีกแล้วเหรอ
นี่วิ่งถึงบ้านเลยเหรอ
ตกใจมาเลยมานี่นะหันไปเห็นก่อนเห็นเขียวเขียวกางเกงส้มอยู่
รู้สึกว่าเดือนหน้าเนี่ยไม่ใช่เดือนหน้าดิเดือนเนี้ยแต่ว่าไม่รู้ว่าวันไหนนะฮะเขาจะอัปเดตขี่ม้าปะที่พี่ฟองดูไว้อะ
เออใช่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 
มันจะมีม้าไหมขี่หรือเปล่า
จู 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 จูจูจูเล่จูลี่
จุลาย
เล่ นั่นแหละ
เด็กอนุบาลยังท่องได้เลย
ประมาณวันที่
มันเดมกรา
อ่ะเดี๋ยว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 
ใช่เหรอวะ
อ้าวไม่ใช่เหรอ
Thursday พฤหัส Tuesday วันศุกร์ อะไรวะเนี่ย
Sunday กุมภา น้องบอกเดี๋ยวหนูตกภาษาอังกฤษเพราะพี่นะพอจะกาข้อสอบแล้วเสียงพี่แล่นขึ้นมา Monday มกราเนี่ย
ไอ้บ้าทำลายของ
เดี๋ยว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  ผมอยู่กับพี่
พี่ไม่ได้ประชดนะแต่แบบเขาบอกว่าพี่เอาไม้ไปน้อยอ่ะพี่ไม่ได้ประ
ไอ้บ้า
ชดพี่ไม่ได้ประชดเลย
ไอ้บ้า
ทำอะไรกันอะ
พี่จูด
ผิดด้านอ่ะ
ถางหญ้าได้ด้วยว่ะ
ขยับรถให้ดี
วางไงวะเนี่ยพยายามเนาะเ
อ้า
<laughs>
ราก็พยายามเนาะ
นี่มาดูดิเขาเรียงไม้กันยังไงเนี่ย
เราก็พยายามของผมมันติดไอ้นี่ไงติดกระติกน้ำไง
เออ
<laughs> เลี้ยงไม้ยังไงวะ เอาว่ะเอาว่ะ เอาว่ะเอาว่ะ ไม้มันจะไม่ลอยใช่ไหม
เดี๋ยวช่วยผมจะตัดไม้ต่อ
เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่อีกสักหน่อยอีกสักหน่อยเขาประชดผมอ่ะเขาประชดผมอ่ะไม่ใช่เขาว่าผมเอาไม้ไปน้อยอ่ะผมไม่ได้ประชดเลยผมจะเอาไปได้เยอะที่สุดเราเอาไปเยอะเกินไปไหมวะ เฮ้ยได้เมื่อกี้มันได้ ใส่ด้านข้างได้อีกไหมสุดแล้วเหรอวะด้านบนเนี่ยยัดเข้าไปอีกไม่ได้เหรอเฮ้ยได้ เห็นรถขนผักเขายังขนได้ตั้งเยอะ
เฮ้ย กำแพงใช้น้อยมากเลยใช้แค่3อันเอง
รอ
อืม
อืม ทิ้งทำไมวะเนี่ย
ไม่น่าได้แล้ววะสูงสุดแล้วมั้งเนี่ยสุดแล้วแหละ ทิ้ง อ่ะ โอ้โก้ บ้านอยู่ไหนวะเนี่ยเฮ้ยจะมืดแล้วกลับบ้านก่อน ทำอาหารไว้กินด้วยนะครับ
ทุกคนขยันขั้นแข้งมาก
ต้มซุปกระดูกมาให้ด้วยนะ
คนละเกม
เดี๋ยวคนละเกมดิ
<chuckles>
<laughs> แมนแมนแมนกลับบ้านแล้วกลับบ้านแล้ว
เห็นบ้านแล้วจะตกใจ
บ้านหลังใหญ่มากเลยใช่ไหม
ไม่
เออ
มันเบรกไม่ค่อยได้ไอ้รถคันเนี้ย ปวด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 
มันมีคอกให้สร้างด้วยนี่หว่าพี่
ข้ออะไรอ่ะ
อะไรอะ
คอกข้างในอีกทีหนึ่งอ่ะ นี่ไง นี่ไงวางไว้ซะเลย
ข้ออะไรอ่ะ
ว่างตอนไหนก็ค่อยสร้างไม่รู้ น่าจะคอกม้าปะ ในเล้าหมูเนี่ย
อ๋อไอ้คอกนั้นน่ะเหรอ
อ๋อคอกวัว
คอกวัวไม่จำเป็นเลยแม็ก ไม่ดี
พี่อย่าเอาไปกองพื้นมันเกะกะกองในรถนี่แหละ
อานี่มันคอกม้าเปล่า
เอาละ
เออมันเหมือนคอกม้าเลยอะ
หยิบง่ายกว่า
แล้วไม่เอารถไป
มันเขียนว่าอะไรอะ
ทำอย่างอื่นเหรอ
บานอย่างเดียว
มันยังไม่ทำอะไรไงตัดไม้ใส่ก่อนเนี่ย
ฟองนักตัดไม้มาแบกไม้จนกล้ามขึ้นแล้วเนี่ย นี่มันอะไรกันวะ นี่เราเอาอะไรมากองไว้ ถามหน่อย
เนื้อ
ทำไมมันมีแต่เนื้อว่าบ้านอะ
เนื้อหมูเนื้อหมูเนื้อหมู
เออ
ถ้าเราหยิบออกมาวางอย่างเงี้ยมันจะหายไหมเหมือนมันจะหายนะแม็กเราต้องแปะไว้พื้นนะแม็กเนี่ยไออันที่
เนื้อหมูนุ่มมือติดฟัน
ไอเหรอ
แบบ ไม่อันที่แบบมันไม่ได้แปะพื้นเนี่ยเหมือนก่อนออกอ่ะพี่เห็นมันเยอะกว่านี้ก็เหมือนมันหายอ่ะ
อ๋อ
ลองแปะพื้นไว้เผื่อมันไม่หาย
ติดกาวไว้
ติดกาวไว้ติดกาวไว้
ติดกาวไว้จะได้ไม่มีอะไรมาพรากจากกัน
รบกวนอ่ะรีบรับซื้อเหอะจะระบายเนื้อ เราก็รอวันที่ร้านเบอร์เกอร์มันจะรับซื้อเนื้อต่อไป ขายทีนี่รวยจัดๆซื้อรถสัก10 คันเลยไหมเรา
กั้นห้องเอาเองนะห้องใครห้องมันนะ
เฮ้ยบ้านเราใกล้เสร็จแล้วบ้านเราใกล้เสร็จแล้ววางเข้าไป วาง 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 วางจะอ้วกวาง วางโอเคเรียบร้อย เสร็จ ไหนขอดูบ้านหน่อยครับเฮ้ยมีบันไดด้วยเอาว่ะ
มันน่าตื่นเต้นตรงไหนวะเนี่ยมีบันได
ไม่ก่อนหน้านี้มันไม่มีบันไดไงว้าว ยังจริง
ไปก็เติมน้ำมันเครื่องให้หน่อย
น้ำมันอยู่ไหนอะ
นั่นแหละโอ้โหเดินผ่านไปเป็นงูฉกตายแล้ว เนี่ย
เติมน้ำมันเติมน้ำมัน2 ทุ่มนอนได้นอนก่อน2 ทุ่มไม่ได้นะเราต้องนอน2 ทุ่ม เพราะว่ามันนอนไม่หลับ เสียงตัดไม้นี่ก็มันสมจริงเกินไปไหมรู้สึกเกลียดเสียงนี้มากเลยอ่ะเวลาข้างบ้านเขาทำซ่อมบ้านอ่ะ แล้วเราเป็นคนนอนกลางวันไง
พี่มีข้างบ้านด้วยเหรอ
เงี้ย ไม่หมายถึงว่าถ้าอยู่กรุงเทพอะไรอย่างเงี้ย
หลีก
ไม่ได้นอนเลย
หลีกดิ
อะไร
เออ
จะ 2 ทุ่มแล้วจะ2
หลีกลำเบิด
ทุ่มแล้ว
ไม่ว่างตัดหมาอยู่
อ๋อมันต้องทำชั้นลอยก่อนใช่ไหมถึงจะทำชั้น2ได้พี่จุลี่แล้วมีหน้าต่างไหมอ๋อนี่เหรอหน้าต่าง
นั่นแหละ
แล้วบานหน้าต่างไปไหนพี่จุลี่
เออ
หรือว่า
ไม่มี
มันเป็นรู มีประ
รับลมรับลม
รับลมหัวบ้าน
จะได้ไม่ต้องใช้พัดลมกับเปิดแอร์ไง
อ๋อแต่รู้สึกว่าฝนรั่ว
นี่ไงมายืนตรงนี้ตรงนี้ฝนไม่รั่ว
อ๋อหลบฝนหลบฝน
เออเรามาอยู่ได้ตรงนี้
เอ้ยแต่มันก็รั่วรั่วอยู่ดีวะพี่จุลี่มองขึ้นไปด้านบนเนี่ย ผมว่าไม้มันรั่วเนี่ยตอนเนี้ย
<laughs>
รู้แล้วนอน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 หมูจะได้โตเร็ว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 อย่าไปลาอย่าไปลาอย่าไปลานอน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 
เห็นกองเนื้อแล้วสยองยังไงก็ไม่รู้
ฝนตก
เออมันรู้สึกสยองมาก
ฝนตก
มีบ้านก็ไม่นอนในบ้านอ่ะจริงๆ
ฝนตก
ถ้าเรานอนในบ้านเราก็ต้องซื้อที่นอนเพิ่มอีก 2 อันใช่ไหม
ฝนตกชีวิตจริงเนี่ย
เอ้านึกว่าฝนตกในเกม
อ้าว
เอานึกว่าฝนตก
โอ้ฝนตกหนักอีกแล้ว
เออ ได้ยินเสียงแล้ว
เสียงซ่าๆไปแก้วฝนตกชีวิตจริงหมูโตยังหมูโตยังไปดูหมูไปดูหมู ดูหมูดูหมู
โอ้โห
แล้วดูไป
มีลูกมีลูกพี่ออกลูกแล้ว
ไอ้หมูออกลูกแล้วหมูออกลูกอ่ะ
เฮ้ย ไหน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 ลูกหมูไหนลูกหมู
เนี่ยโอ้ยเอาหมูออกลูกอ่ะ
เฮ้ยน่ารักจังเลย
สองตัว
ถือได้ไหมอ่ะจับไม่ได้จับไม่ได้
ว่ะสี่ตัวว่ะสี่ตัวว่ะ
เริ่มหัว
เอาว่าเอาว่า
เออว้า
เอาว่าเราใกล้จะรวยแล้วเราใกล้จะรวยแล้ว
ว น้องหมู
โอ้ตัวหนึ่งได้สี่ตัวเลยเหรอเนี่ย
เฮ้ย
ซื้อตัวเมียเพิ่มไหม
ไปซื้อตัวเมียเพิ่มมันจะเยอะเกินไปไหม
ก็อยากซื้อนะอยากซื้อนะพี่จูนอยากซื้ออยู่แต่
อ่า
ไอ้ไก่ก็ออกไก่ก็ออก
เฮ้ยไก่ออกลูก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 
ไก่ออกลูกแล้วเหรอ ว้าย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 
มันจับหมูได้ไหมอ่ะ
ไม่ได้
จับไม่ได้เหรอเฮ้ยไก่ก็ออกลูกหมูก็ออกลูก ไก่ออกหรือไก่ฟักเอา ใช้ศัพท์
ฟัก
ฟัก
ไม่ถูก
ฟักฟัก
ใช้ศัพท์ไม่ถูก มาร์คลองนั่งดิลองนั่งแล้วก็ถือไข่ดิ
พี่เดี๋ยวหนูไปดู
ค่อยๆย่องเลย
ไปดูหน้าต่างก่อนนะ
อ๋อ ของรักของข้า
เหมือนตัวขโมยไข่อะ
<laughs>
เหมือนตัวขโมยแล้วก็แอบเอาไปกินในป่า เฮ้ยเราไปซื้อตัวเมียมาอีกไหมน่าจะรวยหรือว่าเรารอลูกมันโตเผื่อมันได้ตัวเมียมาด้วย เงี้ย
เราจะทำบ้านกี่ชั้นดีมาร์ค
โอ้โหเป็นสิบอ่ะ
เอาแค่
เอาเป็นคอนโดไหมจุลี่
ใช่ใช่
คอนโดเลย
เดี๋ยวมันจะแหลกเอานะ
ต้อง เป็น10 ชั้นเลยบ้านเราอ่ะ
คนละชั้นพี่จุลี่คนละชั้นไปเลยพี่จุลี่ ผมขออยู่ชั้นแรกนะ
ขี้เกียจเดินก็บอก
ไม่อยาก เกลียดเดินแหละ เฮ้ยแต่ในฝรั่งอ่ะเขาไม่มีใครทำนะสูงๆอ่ะ เราอาจจะเป็นเจ้าแรกก็ได้นะพี่จุลี่เราอาจจะเป็นเจ้าแรก
ขี้เกียจตัดไม้เนี่ย
เฮ้ยไม้มันจะหมดโลกก็เพราะเรานี่แหละ
อ้าวทำไมตรงนี้มันวางพื้นไม่ได้อะพี่จูน
มันต้องทำเสาค้ำหรือเปล่า
ตรงไหน
มันสีแดงอ่ะตรงกลางอ่ะ
เอ้าฝนจะหยุดก็หยุดไปเฉยๆเนี่ยนะ
ตรงนี้วางได้อ้าววางได้แล้วดีกว่า
อ้าว
เฮ้ยพี่จุลี่ทำไมมัน แผ่นมันสลับกัน อันหนึ่งแนวขวางอันหนึ่งแนว
ทำไมพื้นมันไม่ตรงอะ
ลืมดู
มันเป็นผลงาน abstract ใช่ไหม ผลงาน abstract เฮ้ยเริ่มแหลกกันนะจะว่าไปก็เริ่มแหลกกัน
ใช่แหละ
ว่าแหลก
<laughs>
เนื้อเนี่ยว่าแหลกเนื้อนี่แหละ
หรือเราควรจะบ้านชั้นเดียวเอ้ยสองชั้นพอ
ไม่ผมว่าแหลกเนื้อนี่แหละ ไปดูราคาเนื้อก่อนนะมาไปเปล่าไปเปล่าไปไล่ก่อนเอาไปด้วยไปด้วยเอาคันนี้ไปดีกว่าวะน้ำมันรถจะหมดหรือยังอ่ะ
ครึ่งถังพี่
แต่ก็เติมไว้ก็ดีนะเดี๋ยวตังค์100 ไปซื้อไอ้นี่ไหมถังอีกไหมเผื่อแบบไปขายเนื้ออะไรเงี้ยดูราคาเนื้อขอให้มาทีเถอะวันนี้ขอให้มารับซื้อแบบสักคูณ5
โอ้โห
แบบขายทีได้รวย รวยจัดๆไปดูสีดูสีอะดูสีไอ้บาง
โอ้โห
<laughs> ฝนตกกระโดดมันลื่น
ฝนตกถนนลื่นด้วยข้างหลังข้างหลังร้านเบอร์เกอร์
ฝนตกขี้หมูไหลคนกันไลมาพบกัน
นอกหน้ากัน
ตู้ดูดขายอะไรบ้างครับ
โอ้ไข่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 
ไข่ เอาไข่มาขาย
ไข่ได้1.5ไข่ได้1.5
เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่
ไข่กับไก่ ไข่กับไก่เอาไก่มาขายเอาไก่มาขาย
เดี๋ยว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 
เราไปซื้อไก่นี่ไก่สดหรือไก่ดิบวะชิคเก้นเนี่ย
น่าจะ
ไก่เป็นหรือไก่ตาย
อ่ะ
ไม่ถ้าเกิดไก่เป็นเนี่ยเราไปซื้อร้านป้าแล้วมาขายร้านนี้ไหม
<laughs> โคตรชัวร์
โอเคเหรอ
ลองไหมมาร์คลองตัวนึงลองตัวนึงลองตัวนึง 50
น่าจะไก่ตายนะผมดูแล้ว
เฮ้ยมัน chicken น่ะไก่ตายมันก็ต้อง dead chicken ดิ <laughs> ภาษาอังกฤษโรงเรียนไหนวะไหนไปดูดิถ้าเกิดแบบไก่มันชื่อว่า chicken อะไรเงี้ยถ้ามันไม่ได้เราก็ไปเลี้ยงดิคนเราอ่ะถ้าไม่ลองมันก็ไม่รู้เว้ยมาร์คชีวิตเนี้ยมันต้องลองผิดลองถูกกันบ้าง
เดี๋ยวผมไปเอาไข่มาขายด้วยพี่ไปลองมา
พี่ไปลอง มาซื้อไก่ละเผื่อแบบรอบอื่นถ้ามันขายอีกเราก็ทำแบบนี้เยอะๆงิว เราควรจะเอาตังค์ที่เราเหลือน้อยนิดไปเติมน้ำมันหรือจะไปซื้อไก่มาลอง
อ๋อ
เอ้า
อะไรมาร์ค
ผมวิ่งกลับบ้านแล้วอยู่ดีๆมันถือเนื้อจากไหนมาไม่รู้อ่ะ
อ้าว
อยู่ดีๆเนื้อมันวาร์ปเข้ามาในมืออ่ะ
เนี่ย chicken เนี่ย50 บาทนะ50 บาทนะไก่เป็นนะ50 บาทโอเคซื้อไก่เป็นมาแล้วครับ
ทำไมมันวางหลังคาไม่ได้อ่ะมันให้เราสร้างแค่ชั้นเดียวเหรอ
มันมีด้วยเหรอหลังคา
มี
อันไหนพี่
รูปนี่ไง
หนูจะบอกว่าเตรียมเงินกันไว้ด้วยนะ
เออว่ะ
ทำไมอ่ะ
ทำไมเหรอ
อาหารสัตว์จะหมดละ
เหลือ50
นี่ไงสร้างได้พี่สร้างได้สร้างได้หลังคาสร้างได้
เหลือ 50 บาทเนี่ยพี่ฟองเหลือ50 บาทเนี่ย
อาหารสัตว์จะหมดแล้ว
ไหนเราคัดแยกไข่หมดแล้วโอเค
พี่กลับพี่กลับ
ไหนอะมาร์คไปสร้างหลังคาไว้ไหนอะ
พี่กลับ
ยังไม่ได้สร้างเลย
พี่กลับสิลูกกลับสิลูก
โอ้
จอดเข้าด้านหลังเข้าด้านหลังเข้าด้านหลัง
พี่ต้องสร้างให้เสร็จก่อนอ่ะได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
ไก่อยู่ตรงนี้นะ
หมุนหมุน
อย่าไปไหนนะ
หมูนี่วันๆไม่ทำอะไรเดินวนรอบบ้านอยู่ได้บ้าปะเนี่ย
อย่าเดินไปไหนนะอยู่ตรงนี้แกขายอยู่กับที่สิ
โอ้มัน
ไว้บนรถนี่แหละ
เหมือนต้องมีนั่งร้านอะมันเล็งไม่ถึงอ่ะมันไม่มีนั่งร้านอ่ะ
ลอง
เออ
มัน chicken อ่ะมัน chicken มันก็ต้องเป็น chicken ดิขายไก่
มันนั่งบ้านได้ไหมอ่ะถ้าไม่มีนั่งร้านอ่ะ
เฮ้ยช่วงนี้เขาไม่ให้นั่งร้านน่ะ
พี่ฟอง
ฮะ
ไก่ตายปะ
เฮ้ย
มันเอาไก่ตายอ่ะ
มันต้องการอะไร อ่ะแล้วไก่ตาย อ๋อ
อ๋อหมายถึงร้านจะซื้อหมายหลายอุ้ย
อันนี้คือขายไปแล้วใช่ไหมพี่
คือร้านจะซื้อไก่ตายเหรอ
มาร์ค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 มีอะไรค่อยๆพูดค่อยๆจากันมาร์ค
พี่ไปซื้อไก่มา50 บาทแล้วร้านมันรับซื้อไก่ตาย
อ่า
พี่ก็เลยยิงไก่ตายแล้วพี่ก็ถอยรถเอามาขาย
อ่า อ่า
ได้36 บาท
โอ้โห
พี่ก้อง
โอ้ โห
Live stream ทุกวันที่ Facebook ช่อง attempt z นะครับ และดูคลิปเต็มที่ YouTube ช่อง attempt z ครับผม